โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกบัตร Garena ด้วยนะครับ นี่เป็นบัตร Garena หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็สามารถเอาไปซื้อสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้าได้นะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้านะครับ เออ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็นี่มันเป็นสิทธิ์ขั้นสูง เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ มันดูมันดูได้นะ ว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้าเป็นยังไงนะครับ มันกดตรงไหนแล้ววะ แป๊บหนึ่งนะ สิทธิ์ขั้นสูงมันกดยังไงอ่ะ มันดูได้ไม่ใช่เหรอ นี่เหรอ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ เอาเป็นว่าน้องๆก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้าเป็นยังไงนะครับ ก็เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็มันจะได้ประมาณประมาณห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยกว่าเพชรเนาะ ประมาณนั้นแหละนะครับ เพราะว่ามันจะได้ค่าบวกเพชรมาด้วยไง เออ ก็อย่างนี้แหละนะครับ ใครที่อยากได้นะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวกติกานะครับ กติกาเราจะมาบอกมาจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งเออนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงแรงกันก่อนนะ สักเกมหนึ่งนะครับ วันละเกมสองเกมนะครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ไป เข้ากันมาในเกมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรามากับเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ลืมเอานกมานะ ซึ่ง skill ที่พี่ใส่มาเนี่ยปกติจะเอานกมาด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นไม่มีนกนี่รู้สึกว่าจะลำบากมากนะครับ เราไปเล่น สี่ วี สี่ มาไง พอเล่น สี่ วี สี่ ไม่มีนกเนี่ยดูดิไม่ถึงเลยนะครับ แล้วก็มีคนลงด้วยนะด้านขวาเรานะครับ นี่ด้านขวามือเรามีหนึ่งคนนะครับ เอาไงไม่รู้นะ ตอนนี้ลงตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็พยายามเปิดไมค์กับเพื่อนแล้วนะ แต่เพื่อนไม่ยอมเปิดไมค์ตอบกับเราเลยนะครับ <laughs> รู้สึกเข้ามาเล่นแบบเงียบๆนะ เพื่อนเล่นแบบเงียบๆนะครับ นี่เราก็ฟาร์มฟาร์มกันไปก่อนแล้วกันนะ แหม มันมีหยุดด้วยนะ มันลงตรงนั้นนะ เพื่อนโดนยิงไปนิดนึงแล้วด้วยนะครับ เออ ก็เสี่ยงนิดนึง เราไม่มีเกราะไม่มีอะไรด้วยไง ที่จะเข้าไปบวกนะครับ ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> นี่ได้ปืนมาแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่มีเกราะด้วยนะครับ นี่เกราะหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่มีเกราะนะครับ ไม่มีเกราะนี่อันตราย อันตรายสุดๆ มันไปไหนกันวะ ไม่แน่ใจ มันน่าจะขึ้นสลิงกันไปแล้วแน่ๆเลยนะครับ นี่ อุ้ย กด กดแล้วมันไอ้นั่นอยู่ นี่แล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เราได้เหรียญมาเท่าไหร่แล้วนะ รู้สึกได้มาเยอะมาก นี่อีกเหรียญนึงนะครับ ได้มาหกเหรียญแล้วนะ ก็ซื้อได้ <laughs> ซื้อได้หลายอย่างเลยครับ ได้ทั้งกระเป๋าสาม เกราะสาม แล้วก็หมวกสามกันไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อย เราก็ไปหาตู้กันก่อนดีกว่านะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้มันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> นี่ เพราะว่ามัน มันอัพ มันเอาตู้มาเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าแต่ละตู้เนี่ยมันไปแฝงอยู่ตรงไหนบ้างนะ รู้ว่าแค่บางจุดนะครับ ไอจุดแถวนี้นี่ไม่ ไม่ค่อยรู้นะ ว่ามีตู้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเราก็ <laughs> เราก็หาตู้ดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็มาเจอตู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เพื่อนก็ยืนซื้ออยู่นะ <laughs> แล้วก็เก็บอันนี้ไปด้วยนะครับปึ๊บ อุ้ย มือลั่น มือลั่นไปกดโดนไอ้ปุ่มโคโน่เฉยเลยนะครับ นี่เราก็ซื้อกระเป๋าไปครับ แล้วก็เกราะนะครับผม นี่แล้วหมวกเรียบร้อยซื้อไปนะครับ ก็ได้มาครบแล้วนะครับ ขาด เอ เค ด้วย เออ แล้วมันจะเปลี่ยนกับปืนนี้ทำไมล่ะ เออ ใส่ไป นี่ได้ เอ เค ได้ทุกอย่างมาแล้วนะครับ ของก็เยอะพอสมควรนะ ขาดอย่างเดียวนะครับ ก็คือไอวอลนั่นเอง ไม่มีไอวอลนี่รู้สึกว่าจะลำบากนะครับ นี่ของก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะ เราก็รอไอวอลอย่างเดียวแล้ว ไปหาไอวอลกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปบวกนะ ก็พี่ก็ไม่ค่อยไปบวกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพี่ก็มีเทคนิคในการขึ้นแดงสำหรับพี่เองนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจอยากจะดูนะครับ วิธีการขึ้นแดงแบบง่ายๆนะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่นี่เลยนะครับ นี่มันเป็นคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็ใครอยากรู้นะก็กดเข้าไปได้นะครับ ไปดูไปดูกันได้นะ เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการขึ้นแดงนะ นี่ ตอนนี้เราก็ไปวิ่งหาไอวอลกันก่อน <laughs> ไอวอลนี่แทบจะจำเป็นนะครับ ตอนนี้ถึงจะมีโคโน่แต่ก็ต้องมีไอวอลไว้ด้วยนะ สัก สามสี่ ลูกนี่ครับ เอาไว้อุ่นใจนะ เวลาโดนยิง เรียบร้อยเพื่อนน็อกนะครับ <laughs> เพื่อนน็อกไปแล้ว เราต้องรีบไปช่วยแล้ว โอ้โห ยังไงไปวิ่งเมื่อกี้ก็เลือดเลือดลดไปเยอะนะ แต่เขาไม่พันยาเลยนะครับ งงเหมือนกัน ก็น่าจะมีนะยา เพราะว่าวิ่งฟาร์มกันมาแบบทั่วแล้วนะ วิ่งฟาร์มกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็น่าจะมียาบ้างแหละ มันจะมีคนไหนมายิงแล้วเนี่ย อ้าว อ้าว หรือมันตกเขาตาย <laughs> ตกสะพานตาย เอ้ย ใช่วะเนี่ย เพราะว่าเลือดเขาเหลือน้อยมากนะครับ เมื่อกี้ที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยตอนนี้เราวิ่งอยู่อะเลือดเขาเหลือจึ้งนึงอะเออเหลืออยู่นิดนึงไม่ยอมพันยานะครับ แล้วก็กระโดดลงจากสะพานแน่เลยวะ กระโดดลงมาก็ขี้แตกนะครับ ตาย <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย คนปะวะ คนเนี่ยยิงเรียบร้อยน็อกหนึ่งนะครับ เพื่อนมันมีคนเพื่อน มาเร็วมาช่วยเรายิง มีมีกั้นไอวอลด้วยปื๊บอัดยิงไปไปไหน ไปไหนน็อกไป อีกคนนึงอะ อยู่ดียิงไม่ไม่โดนหัวเอามันวางไอ้วอลด้วย เรายังไงครับ ยังไงครับ อ่ะ <laughs> ไอ้วอลโผล่อีโอ้โห ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ เราไม่มีระเบิดด้วยอ่ะ โอ้ย ยังไงเนี่ย จะเจาะไอ้วอลก็แบบกลัวว่าเจาะไปแล้วโดนไอ้นั่น เอาเพื่อนน็อก เรียบร้อย ยังไงเนี่ย ไอ้นี้รู้สึกเป็นงานจังเลยนะครับ เอาโผล่มายิงงัดไป โอ้ย ไม่โดน ยังไง มา นี่จะมาเล่นกันเหรอจะมาเล่นกันเหรอเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเออ นี่ ยังไงสองคนน่ะอือ ก็ยิงไปงั้นๆเลยครับไม่ได้งัดหัวหรอก <laughs> เรียบร้อยนะครับก็เก็บของกันก่อนนะนี่มีไอวอลด้วยโอ้โหเยอะมากเยอะมากนี่นี่เก็บอยู่นะนี่เก็บอยู่นะอ้าวหมดละนะครับเก็บมาได้ระเบิดมาลูกนึงด้วยนะครับไอวอลเก้าลูกแล้วเก้าลูกนี่เป็นอะไรที่อิ่มอิ่มสุดนะครับขาดเราตอนนี้เราต้องเติมกระสุนด้วยนะกระสุนเรามีน้อยนะครับเดี๋ยวเอากระสุนแป๊บนึง นี่เก็บกระสุนโอ้โหไอวอลอีก อิ่มเกินตานี้นะครับมีกระทงกระทะไอวอลที่เรียบร้อยเลยนะครับได้มาครบเลยไอวอลนี่เพื่อนไม่น่าจะใช้นะ <laughs> เพื่อนไม่น่าจะใช้นะครับเพราะว่าน่าจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เฮ้ยอ้าวเรียบร้อยเพื่อนน็อกอีกแล้วเอ้ยสองคนด้วยนะครับงัดงัดยากเกินยิงตัวไปกดตัวไปนี่น็อกไปอีกหนึ่งนี่ตายไปอีกหนึ่งนะครับเรียบร้อยตายคู่เลยทีเดียวนะครับ เก็บของก่อนแล้วเพื่อนก็ตายไปแล้วด้วยโอ้โหเพื่อนไปกระโดดใหม่นะเพื่อนนะ เพื่อนเปิดใหม่มาเอ้ยเพื่อนเพื่อนมานี่ไม่ได้คุยกับเราเลยมีคนด้วยนะครับนี่ ยังไงฮะไอ้นี่ไอ้วอลโหดเป็นงานแน่นอนนะครับไอ้ตัวนี้เป็นงานแน่นอนนะเราก็รอไปนะครับเราก็อยู่ใกล้วงด้วยไม่เป็นไรอยู่ใกล้วงอย่างนี้นะครับสบายเลย มันก็ต้องวิ่งมายังไงมันก็ต้องวิ่งอ่ะมันต้องวิ่งหนีอ่ะเอาดิเราก็ยืนรออย่างนี้ทั้งวันยังได้นี่ครับ <laughs> อย่างนี้ทั้งวันยังได้ อ้าวฆ่าใครวะ ไปไหนไปไหนไปไหนทำไมดึงหัวไม่ขึ้นเลย ยิงแบบยิงแบบรู้สึกมันเบาๆอ่ะไม่ใช่มันเบาดิ เอ เค แบบเวลาใส่เก็บเสียงอ่ะมันรู้สึกมันลั่นช้าไหมน้องๆคิดเหมือนกันไหม คือเวลาเรามี skill เอ เค ลั่นสองเนี่ยแล้วเรามาใส่เก็บเสียงเนี่ยมันจะลั่นช้าลงนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับ <laughs> ใครเป็นเหมือนกันบ้างเนาะรู้สึกมันลั่นช้าลงนะ เออเดี๋ยวเราวิ่งหาคนแล้วกัน แม่วิ่งมายี่สิบปีนะครับไม่เจอคนเลยสักคนเดียว <laughs> โอ้ยทำไมไม่มีคนเลยวะเนี่ยวิ่งกันอย่างนานอ่ะโอ้ตายเลยแบบนี้นี่ครับ ไปเราก็วิ่งหาไปเรื่อยๆมันจะมีบ้างไหมเนี่ยสักคนหนึ่งอุ้ยอุ้ย มีแล้วเจอแล้วยังไงมันเป็นยังไงหือมันเป็นยังไงแอบตุ๋ยเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้ก็เจ็บเอาเรื่องไงนะเขายิงด้วยปืนอะไรวะ <laughs> เรายิงเขาดิเอ้า วางดิเออเรายิงเขาได้แบบเข้านัดละสิบห้านัดละสิบหกแบบนี้แบบบ่อยๆนะเป็นไรไม่รู้ เอาเซ่เอาเซ่มาแล้วนะมา ยิงยิงไม่โดนสักนัดเลยโอ้ <laughs> เรียบร้อยก็อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับเออเวลาเรายิงกับใครอ่ะเราจะกดวางไอ้วอลไว้ด้านหลังด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าด้านหลังมันจะมีคนหรือเปล่านะ แล้วเรายืนยิงอยู่ดีๆเนี่ยเราคนมันแจมเราเนี่ยเราอาจจะตายได้นะครับกดวางไปเลยนะครับถ้าเกิดเขาวิ่งมายังไงเราก็ต้องได้ยินเสียงนะพอเราได้ยินเสียงเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้นะครับว่าเขาวิ่งเข้ามาแล้วเราจะได้เตรียมตัวนะ เออเนี่ยกดวางไว้เลยนะครับ <laughs> หลายรอบแล้วไงโดนแบบโดนตี้แจมเนี่ย <laughs> ยิงยิงอยู่ดีๆมาแจมด้านหลังตายเฉยเลยนะครับก็เลยต้องใช้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับของพี่เลยนะใครๆน้องๆก็น่าจะทำแหละมั้งนะน่าจะทำกันอยู่แหละ โอเค ไม่ออกมาเลยวะเนี่ยแบบแล้วแบบดูดิวงมันอยู่ตรงนั้นน่ะมันมันอยู่นอกวงนั่นน่ะ คือ มันไม่มาเลยอ่ะเราก็ไปดีกว่าเนาะไอวอลก็แตกแล้วด้วย วิ่งไปเลยดีกว่ายังไงก็ต้องวิ่งมาละกัน <laughs> มันต้องวิ่งมาอยู่แล้วนะครับวงอยู่ข้างนอก นี่ ไอ้ skill ตัวใหม่เออ skill ตัวใหม่ไอ้ไอ้ตัวนั่นอ่ะใครๆก็ก็รู้สึกว่าจะดีนะ <laughs> เอาไว้เล่นนะครับ อืมแต่ก็ไอ้ตัวผู้หญิงดีกว่านะที่มัน mark จุดให้เพื่อนอ่ะแบบไอ้ตัวผู้หญิงตัวนั้นที่พี่ใส่มาตอนเนี้ยเออมันดีดีกว่านะสำหรับพี่นะ โอเคเรา <laughs> เราวิ่งหาคนกันเลยดีกว่านะครับวิ่งหาต่อเลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับก็มีช่องหนึ่งมาแนะนำนะครับนั่นก็คือช่องนี้เลยนะนี่ก็สามารถกดเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับพี่เขาก็ทำแนวกินอาหารให้ดูนะครับซึ่งก็เป็นการกินที่รู้สึกว่าดูแล้วจะหิวมากเลยนะ <laughs> ยิ่งดูตอนกลางคืนนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับนี่ แม่ตอนนี้ไอวอลเรามีสิบสี่ลูกนะครับสิบสี่ลูกอ่าเจออีกหนึ่งลูกนะครับนี่ได้มาสิบห้าแล้วมีใครหนีวงมาไหมเนี่ย นี่อย่าให้เจอนะมันต้องมีอยู่แล้วหรือไม่มี นี่ครับ แต่ก็เสียงด้านหลังเข้าด้วยนั่นไงมาแล้วยิงไม่โดนโอ้โห มามาเฮ้ยมันวิ่งจะชาร์จเรากดตัวไปกดตัวไประเบิดไปชาร์จระเบิดแล้วก็ บึ้มเรียบร้อยระเบิดชาร์จนะครับนี่ก็เป็นระเบิดที่ดีมากเลยนะฮะระเบิดชาร์จพอใส่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับเราพก เอ็ม เจ็ด M เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เออ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ติดตัวไว้อะ <laughs> นี่ครับรู้สึกดีกดวางไม่วางอีกแล้วมันจะตายกับอีแบบนี้แหละกดวางระเบิดเฮ้ยกดวางไอ้วอลแต่มันไม่ยอมวางให้ <laughs> นะมันจะแบบประจำมากนะมือนี่กดโดนอยู่แล้วอะรู้อยู่นะว่ามือแตะโดนอยู่แล้วแต่มันไม่ยอมวางให้อะงงเหมือนกัน หรือมันเป็นเพราะอะไรไม่อุ๊ยอุ๊ยมีคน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 โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บจัดจัดพันยาแป๊บ ตอนนี้วงก็บีบมาใกล้มากแล้วนะครับเหลืออยู่อีกเจ็ดคนนะไม่นับเราก็เหลืออีกหกคน เออหกคนนี้ยังไงมันตี้เดียวกันหมดไหมเนี่ยหกคน เราจะได้แชมป์ปะ <laughs> จะได้แชมป์หรือเปล่า นี่ครับนี่มันอยู่ไหนวะ คือยืนแบบนี้เสี่ยงมากนะครับแบบถ้าเกิดเขายืนอีกฝั่งนึงอ่ะแล้วอยู่ดีๆเขาชาร์จระเบิดขว้างมาเราจะตายได้นะ นี่นะครับอีกฝั่งนึงมันมายืนอยู่ข้างหน้าเราปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะเสี่ยงเกินนะครับตรงนี้ยืน เสี่ยงระเบิดไง แต่ถ้าขว้างมาก็น่าจะหนีได้อยู่นะครับ ยังไงดี เอายังไงดี ไปเรา เราอ้อมออกมาทางนี้อีกทีนึงดีกว่านี่ครับด้านนี้มีคนยิงกันอยู่ด้วยนะข้างในนี่ครับเดี๋ยวเราไปแจมหน่อยละกันมันยิงกันอยู่นอกวงอ่ะ อยู่นอกวงอ่ะ แต่วงยังไม่เริ่มบีบไงประเด็น อืมเฮ้ยนั่นไงยิงไปนะครับกดตัวแหลกกดเปิดโคโน่งัดหัวเรียบร้อยยังไงกดปาระเบิดแจมไปอีกหนึ่งเม็ดนะครับพิว นี่อ้าวโดนด้วยวะ <laughs> รู้สึกว่าจะตายกับระเบิดมาหลายคนแล้วนะ สองคนไม่หลายไม่หลายคนหรอกนี่ฆ่ามาเจ็ดตัวแล้วครับเหลืออีกสี่ตัวนะเหลืออีกสี่ตัว มันยิงกันอยู่ฝั่งนั้นน่ะนั่นไงสองตัวงัดไปเอ้างัดละอากาศ กดตัวก็ได้วะ กดตัวก็ได้วะอีกตัวหนึ่งแจมเอ้ยด้านล่างก็มีอีกหนึ่งอ่ะกดยิงตัวบนแล้วกันตัวบนไปก่อนล่างด้านล่างน่าจะไม่เห็นเรามั้งเพราะว่าเราใส่เก็บเสียงด้วยนะครับ โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาเลยทีนี้ ซ้ายขวาเลยขวาก็มีนะครับซ้ายก็มีเอ้ย เหมือนเห็นอะไรเหมือนเห็นคนแวบๆไม่ใช่หรือเปล่าเออหลอนไปเองนะครับนี่มันมีอยู่สองตัว ทางนี้ก็มีสองตัวใช่ไหมเมื่อกี้วิ่งมาคนหนึ่งนะครับกดไว้วอลไปก่อนนั่นไงกดยิงเราจะลัดได้ไหมลัดไปก่อนหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งล่ะนี่ไงอีกตัวหนึ่งปึ๊บลัดไปอีกตัว <laughs> ลัดให้หมดนะครับเหลืออีกสองตัวเท่านั้นนะไอ้สองตัวเมื่อกี้เลยนะครับสองตัวเมื่อกี้เลยเราจะฆ่าได้หรือเปล่าโอ้โหไอ้นี่เป็นงานนะไอ้นี่เป็นงานรู้สึกว่าวิ่งกระโดดกระโดดนี่มีกดไว้วอลด้วยวงก็บังคับหนีเหลือเกินเนี่ย เอาไงดีครับพันยาก่อนละกัน มันวิ่งแบบมันรู้อยู่นะมาเฮ้ย เรียบร้อย เป็นไงโคตรโหด โอ้โหอันดับหนึ่งฆ่าได้คนเดียว ไหวปะเนี่ย <laughs> นี่แค่แรงโกเองนะทำไมอันดับหนึ่งฆ่าได้แค่คนเดียวเองอ่ะโอ้แล้วเพื่อนน่ะเพื่อนฆ่าได้กี่ตัววะ <laughs> โอ้จบแล้วนี่ฮะ ก็ นี่บวกเท่าไหร่วะอยากเห็น โอ้บวกมาเจ็ดสิบสองนะครับก็เยอะพอสมควรเลยก็สำหรับกติกานะครับที่ใครอยากได้นะครับอยากได้บัตร Garena เอาไปเติมสิทธิ์ขั้นสูงหรือเอาไปเติมอะไรก็ได้นะครับกติกาก็มีอยู่นะครับนี่เลย <laughs> กติกาที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะข้อที่หนึ่งเลยคอมเมนต์ชื่อ Facebook ของน้องๆไว้นะครับชื่อ Facebook ก็ได้หรือลิงก์ Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับก็คือคำคมเด็ดๆโดนๆนะเด็ดๆแบบที่พี่จะเอามาทำคลิปได้อะเออแล้วข้อที่สามนะครับก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับว่าเอออยากได้ไอ้บัตรเนี้ยเอาไปทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวพี่จะทักเฟซน้องๆไปนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะ <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย ฝันดีครับ